คนอย่างนายเนี่ย ถ้าไม่ฆ่าทิ้งจะเป็นปัญหาในภายหลัง
ว้าวกลับมาพบกันแล้วอีกแล้วนะฮะจากที่ teaser ต้นเกมเราน่าจะรู้แล้วนะว่าเป็นอนิเมะเรื่องอะไรเดี๋ยววันนี้เรามันจะเล่นตัวสีฟ้ากันว้าวเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวแวนอยู่จังไดเด้ กับผมขอเล่นแวนนะฮะแวนสีฟ้า
เราเล่นซาต้า
ที่จริงก็อยากเล่นซาต้านะ ติดอยู่นิดเดียวนี่ติดนิดเดียวจริงๆในซาต้านี่
เล่นไม่เป็น
มันติดที่เล่นไม่เป็นนะมันติดนิดเดียวแค่นั้นเองนอกจากนั้นไม่ติดเลยนะผมจะเล่นเป็นสายแบบตี critical กันแล้วกันนะฮะ เน้นตีไว
เล่นด้วยแฟซีไฟ
อุ้ยลืมไปเลยวันนี้เรามากับเอ็มนะเอ็มชุบะเอ็มเล่นเดอะแฟตอู้
แม่งโกงกันทั้งนั้นเลย
ทีมตัวตรงข้ามแบบโคตรบางอ่ะพี่ตีแบบตัวละ แบบกงจักปลาไป2ดอกมาตายยกตัวอย่างเนี่ย
เชื่อพี่
กาลีเนี่ยพี่ปา stun ทีเดียวแล้วก็พี่ ulti มองเทงนะบัตเตอร์ไฟมาถึงพี่ stun ปุ๊บตายฮะแล้วก็เรียวมะโอ้หอกไม่ถึงพี่ระยะห่างเป็นกิโลลาวิวนี้อย่าหวังว่าพี่จะชนะเอ้ยอย่าหวังว่าพี่จะแพ้ เฮ้ย skin อะไรวะของเอทริก skin ใหม่เหรอ
เอ่อวันละพาร์ทพี่มันคือวันละพาร์ทซีซั่นก่อนแต่จำไม่ได้ว่าซีซั่นไหน
เฮ้ยแล้วทำไมกูไม่มีอ่ะไม่เคยเห็นด้วย นี่พูดจริงๆนะทุกคนไม่เคยเห็น skin นี้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ จำไม่ได้ มันเป็นของวันละพาร์ทนี่แหละ
พี่จำไม่ได้พี่ไม่มีจริงนะปกติพี่จะเห็นพี่หรือว่ากูไม่สนใจเองวะ
อะไรครับเนี่ย
ไป เลนใครเลนมันครับซึ่งเลนผมเลนไหนวะพี่อยู่เลนไหนวะ
Let's go let's go เลนล่างพี่
เฮ้ยใครมาเว
เฮ้ยเวท
ทมาเวทกลับนะกูบอกก่อนนะ
ต้องเจอ พลังฟ้า
ตันแล้วแหละตันแล้วแบบนี้ตันแล้วรุ่ม
โอ้โหโอ้ยเจ็บพี่เจ็บ
first blood หรือเปล่า first blood หรือเปล่า เฮ้ยทำไมเลือดมาเต็มเร็วอ๋อไม่ใช่คนละตัวกันพี่นึกว่าตัวเดียวกัน
มันจะเฟิร์สบัตรเรามั้ง
<laughs> เลือดเต็มเร็วจังวะ อู้เดอะแฟต
อืมเจ็บ
แต่เดอะแฟตมันก็กวนตีนจริงนะพี่ว่าใช่ไหมฮะทุกคน
ใช่พี่
ตีไปเรื่อยตีไป ลาวิวคิดว่าจะสู้ผมได้ฮะกระจอกฮะลาวิว
โอ้
ตันไปหนึ่งดอก
มันจบบนพี่
เจ็บไปแล้วเจ็บแล้วตอนนี้เจ็บแล้วลาวิวเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บอย่างหนักเลยพี่เน้นป้อมว่ะเกมมันต้องชนะโดยเว้ย
โอเค
เฮ้ยโอ้โหมัน
โอ้โอ้ผมโดน
อู้
กระทะทองแดง
ต้นเกมเราฟาร์มมันก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวเราค่อยมารวมตัวกันน้องชาย
โอเคพี่ชาย
เขารวมตัว
เฮ้ยบัตรเน่า
พี่ว่าตอนนี้เรา
ปรักเรียบร้อยบัตรแตก
อู้เอา แล้วใครเป็นคนได้ first blood วะมันต้องเป็นพี่ดีอันดับจริงๆอ่ะ
ผมเองโอ้โหพี่
ปุ๊บปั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 ๊บ
พี่คิวเดียวลาดได้ไหม
พี่บอกเลยว่า พี่ถนัดแบบ damage สุดท้ายว่ะแบบ damage แบบ
อ๋อพี่คำนวณมาอยู่แล้วเหรอ
นัดเดียวแตกอ่ะ
อ๋อพี่คำนวณมาอยู่แล้ว
อู้ตัวนี้คอยดูนะ
ใช่ โอเคพี่ผมจะคอยดู
โอ้โหถ้าไม่ เมื่อกี้นะพี่ไม่ตั้ง <laughs> หมด คำจะเถียงว่ากู ulti ผิดทิศเองเมื่อกี้ โอ้โอ้
เอ้ย
โอ้โอ้โอ้คิดจะลาดเหรอ
เกือบแล้วพี่
ทุกคนเคยเห็นหมาเห่าไหมฮะโอ้ยอย่าสู้ดิอย่าสู้ดิต้นเกมอยู่ ปัง คราวนี้ไม่ปิดฮะไม่ผิด
ปีเตอร์เป็นนักสู้อะพี่
ว้าว ผมบอกแล้วนะฮะการหาวของผมยังมีประโยชน์ต่อทีมเลย โอ้ยอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไปมาถึงต้นเกมก็ double kill แล้วอ่ะคิดดูดิทุกคน ไม่รู้ได้ double ไหมนะแต่ว่าฆ่าได้สองตัวผมก็บอก
โอ้ เรายังไม่มีใครตายเลยพี่
double ไว้ก่อนอะ อะไรนะเอ็มว่า
ทีมเรายังไม่มีใครตายเลยพี่
ก็ เราจะมาแบบไม่ตายกันเขาเรียก skin สีฟ้าอยู่ยันฟ้าสว่างอะ มันมาล้อมพี่แล้วมันล้อม
โอ้
เฮ้ย carry carry carry
แล้วพี่ผมมาแล้วมาแล้ว
หลุดแบบนี้อันตรายนะหลุดแบบนี้อันตรายนะหลุดแบบนี้อันตรายนะยิงฟรีนะกูบอกก่อนนะ ยิงฟรีนะบอกแล้วว่ายิงฟรีนะ
ปล่อยโอ้โห
ปากอย่างจัดเลยหมาตัวเนี้ยเคยเห็นหมาว้าวปะว้าวว้าวว้าว
หมาหมาบ้ามากกว่าผมว่า
แบบนี้มันต้องสลับแล้วล่ะครับสลับครับสลับครับสลับสลับครับสลับสลับครับสลับ
โอ้โห ไปก่อนเพื่อนพี่ฟ้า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 พี่ปอน
เฮ้ยน้องบอกแบบนี้พี่ต้องเอาแล้วว่ะ ตัวของพี่มันเหมาะกับว่าอุ้ย
<laughs> มันมาแล้วพี่
พี่ไม่ไหวแล้วนะเรียวมะมึงเดินมาเดี๋ยวมึงเฉี่ยวกูตบคางเยเดี๋ยวอู้โอ้โหเข้ามาเลือดขนาดนี้เข้ามาเลือดขนาดนี้เข้ายันป้อมนี่กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรอ่ะเลือดขนาดนั้นอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
เปิดแมปเลยพี่ เอา โอ้ง่ายเกิน
กลัวอะไรอ่ะมันจะต้องกลัวอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าหมาเก่งครับหมาเก่ง
เออเรียบร้อย
เคยได้ยินหมาเก่งไหมฮะทุกคนหมาเก่งหมาเก่ง
พี่ดักเหมือนเดิมไหม เอาง่ายไงพี่
อู้เอามันเอามันตุ๊บตับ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 อุ้ยมีอีกตัว
อือ เรียบร้อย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  ว่างแตกแน่นอน
อุ้ยอุ้ยแตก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 แน่นอนพี่แตกแน่นอนโอ้โห เอาตรงๆภาพเมื่อกี้อ่ะคือไม่ต้องมาช่วยก็ได้จริงๆพี่เก็บหมดเลย คือพี่มากับเอ็มสองคนพี่ได้หมดเลยคนอื่นไม่ต้องมาช่วย ออกไปไปไป
ใช่ พี่พูดถูก
<laughs> พูดเล่นนะฮะพูดเล่นนะเอ็มมานี่มานี่มานี่มีตัวติดกับเรา
พี่ มาแล้วพี่มาแล้ว
เข้าไปเข้าไปปัง
อือหือ
เคยเห็นหมาหิวป่ะหมาหิวเขาเรียกว่าหมาหิว
แล้วมันแรง
นี่หมาซุ่ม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 
หมาขย้ำ โอเค
โอ้
พี่ ฉันแตกหมดเลยมั้ง ของบุลเลต
<laughs> โอ้โหโอ้โหล้ำแบบนี้ตาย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 โอ้เข้าลึกไปลึกไปเลย
ผมว่าพี่คนเดียวก็ไหว ผมเชื่อ โอ้ <laughs>
เฮ้ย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 ตัวนี้ออกมาอู้ออกมาแบบนี้เสี่ยงตายนะเสี่ยงตายนะบอกก่อนนะ
โอ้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 
เฮ้ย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  เอามีคนเสี่ยงมีคนเสี่ยงหนึ่งอัตรา
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
นะรู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลองเสียงอย่างเพราะเลยหมาตัวนี้
เพลง
<laughs> เขาเรียกว่าหมานักร้องกูรู้สึกว่ากูเป็นหมาที่มีหลายอาชีพจังวะ
อาชีพเสริมไงพี่
ไม่ออกเต้นโชว์นะเอาแทงเกือบโดนไม่ออกเต้นโชว์นะอะจึกกระจึกโอ
นั่นไง
สตันไปดิ กูสตันไปดิ
อืม
อุ้ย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 กดยับบอกเลยกดยับอุ้ยทีมเรามีคนตายว่ะ
ว่าลืมมันหน้า นี่แน่
อู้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 เอาป้อมนะที่ของเราคือเอาป้อมส่วนทีมเอาตัวอะไรก็ไม่รู้อู้เข้าไปด้วยได้ปะอู้ตัวนี้ขอ
แต่แค่หนึ่งเองพี่ อู้ อู้ ซอยป้อมเลย เรียบร้อยจบไปพี่ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยเดี๋ยวเกมจบภายใน10 นาทีอ่ะเนี่ย เก่งเกินไปเปล่าเนี่ยเก่งเกินไปเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้จบแล้วจบแล้วอันตีเล่นได้เลยนะโอ
ง่ายเกิน พี่มาแล้ว โอ้้ เราตายแค่หนึ่งตัวเองพี่
ผมช่างเป็นหมาที่เก่งที่สุดในโลกจริงๆเลยนะครับ เรียกผมว่าพี่หมานะทุกคนได้ยินไหมน้องเอ็มเรียกพี่ว่าพี่หมานะ
พี่หมา
พี่หมา
หมา <laughs> เฮ้ยพี่ได้ที่สาม
พี่ได้ที่เท่าไหร่พี่ต้องเป็นอันดับ2ดิถ้าไม่ใช่ที่1ก็อู้
ลิเตอร์ที่สองพี่
โอ้พี่เป็นที่3ได้ไงวะทั้งที่พี่ไม่ตายโอ้ assist แพ้เขาแต่ว่าเราเก่งไงเก่งที่ kill แต่ไม่เก่งที่แบบว่าไปช่วยเหลืออะไรแบบนี้เราเก่งฆ่าคนเดียวอะเน้นโชว์เดียวเน้นโชว์เดียวก็วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะจบโดยไวผมมากับน้อง2คนนะถ้าทุกคนชอบที่จะทำคลิปแนวนี้หรือว่าชอบให้ทำอนิเมะเรื่องไหนอะไรยังไงก็พิมพ์มาบอกผมได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็
ใช่
Subscribe กด see first แจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนจะได้เห็นเวลาผมลงคลิปนะครับเวลาครบ1,000 sub จะมีการแจกรหัสนะฮะ รหัสอะไรดีเนาะคิดก่อนดีกว่างั้นคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้ว
ตัดพี่เลย
บ๊ายบาย